สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือ
ครับ
ที่อะไรเขาเรียกว่าอะไรหาดสำราญครับ
ร้อนมากถ่ายแล้วเหรอถ่ายแล้วเหรอ
เดี๋ยวกำลังจะออกไปที่เกาะลิบงนะครับ ตอนนี้เที่ยงจ้าจ้าแดดจัดจัดจริง
จะ
ๆ จังๆฉลองดำทั้งตัวเลย ตอนนี้สมาชิกทุกคนกำลังหาเครื่องบังแสงแดดกัน
ตอนนี้ดำ
ซึ่งมันแผดร้อนมาก
เมื่อคืนแบบหนาวมาก
ที่แบบใต้ขานี่แบบโอ้โห เอาขาถูกไม่ได้อะร้อนเป็นฟืนเป็นไฟที่สุดของที่สุด
ขี่รถหน้าไม่ได้ใส่ขาสั้น
เมื่อคืนแม่งโคตรหนาวตอนกลางวันแม่งร้อนจัดสัตว์
ตอนตอนไปตอนนั้นน่ะเอาเรือลำนี้ไปไหม
เออ ใช่ลำนี้เลยลำของพี่พี่หลอง ครับผม อันนี้อยู่ที่หาดสำราญนะครับ ดูท่าเรือนะครับ จะเห็นว่าเสาเนี่ยไอ้สะพงสะพานเนี่ย เสามันจะลึกมาก ตอนน้ำลดตอนกลางคืน ลึกเท่าหนุนต้นมะพร้าวต้นนี้ได้ สูงมาก น้ำอย่างนี้ลึกมาก ด้านหน้าก็จะเป็นป่าโกงกลางนะครับ
ไปแล้วมั้ง
แล้วชาวบ้านแถวนี้ก็ทำ
balance แล้วออฟ
ประมงชายฝั่ง
น่าอยู่ตรงกลางอ่ะดีแล้ว
พื้นบ้าน
ยี่เดียว
เนี่ยเขาก็เลยออกไปดักกันแล้วเขาเรียกว่าพงผาง ครับผม